สุขภาพดีแบบง่ายกับมะระขี้นกที่คุณควรรู้ สวัสดีครับมะระขี้นกนั้นมีประโยชน์อย่างมากครับในการช่วยดูแลสุขภาพ แต่ถ้าหากคุณอยากจะรู้ลึกในการใช้ประโยชน์ที่ถูกต้อง และถ้าหากคุณชื่นชอบในการรับประทานเป็นประจำเราก็อยากจะบอกถึงประโยชน์ดังต่อไปนี้ครับ 1ครับ มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่สูงมาก สามารถช่วยสลายไขมัน และสามารถช่วยชะลอวัยได้ มีส่วนช่วยนะครับ 2 ครับ มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระในตัวครับ สามารถช่วยทำให้ร่างกายและสุขภาพของเราแข็งแรงได้ 3 ครับ บำรุงเซลล์ให้แข็งแรง และยังสามารถช่วยยับยั้งปัญหาเรื่องกลายพันธุ์ของเซลล์ได้อีกด้วยครับ 4 ครับ มีประโยชน์ช่วยบำรุงตับ นอกเหนือจากนี้ยังสามารถช่วยลดคอเลสเตอรอลได้อีกด้วย 5 ครับ เมื่อคุณรับประทานเป็นประจำ สามารถช่วยบำรุงเลือดได้นะครับ 6 ครับ มีประโยชน์กับผู้ที่ออกกำลังกาย และผู้ที่ต้องการควบคุมระดับน้ำตาล เพราะว่ามีส่วนช่วยในการควบคุมระดับน้ำตาลในร่างกายได้ด้วยครับ ประโยชน์ของมะระขี้นกยังมีอีกมากครับ แต่เราแนะนำแค่นี้ก่อน ถ้าหากคุณชื่นชอบหรือคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างคลิป แล้วก็กดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ